พ่อกินไข่ไหม
ไข่
ใช่ไข่ นี่ไง โอ้ยไข่ต้ม พ่อทำเลย สนุกมากเลย แต่แบบนี้เป็นร่อง
โอ้ยน่ากินนะพี่ตอง
เป็นร่องแล้วทีแล้วก็
โอ้โห กินบ้างดิ
ดูไปว่า
<laughs> No, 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 no.
พ่อลืม ต้มแค่อันเดียวแก๊สหมดพอดีเดี๋ยวไปส่งแก๊สก่อน
ตองไปวัดอันนู้นให้หน่อย แล้วเท่าไหร่เรามาบอกพ่อพ่อจะตัด ท่อนี้มันเท่ากันไงเนี่ยกับอันเนี้ย
อ๋อได้เลยพ่อไม่ยากสบาย
ตองได้ยัง
พ่อ
ฮะ ไหน อะไรนะพี่ตอง
กำลังอร่อยเลยพ่อ ไปแล้วพ่อ ฮึบ ฮึบ
พี่ตองทำอะไรอ่ะ
เอาก็เชบอลอยู่ไงพ่อ
อ้าวทำไมต้องมีไอ้นี่ด้วยล่ะลูก
อ่ะงั้นพ่อมายิงแทนนี่
ได้มา เฮ้ย
No, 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 no.
โอ้
ไงล่ะพ่อ
โห เหยียบไหมพ่อโอ้
เกี่ยวไหมพ่อเกี่ยวไหมพ่อเกี่ยวไหมพ่อ
เหยียบ
พ่อดูถ่ายให้หน่อยดิไม่รู้เป็นไรอ่ะ เนี่ย มันเป็นอะไรเนี่ย
ดิ
เนี่ย
เฮ้ย
ไปนะ หายไป พ่อซื้อกาแฟมาฝากร้านนี้ดีมากเลยนะเนี่ยแยกน้ำแข็งให้ด้วย
ร้านนี้ดีอ่ะ แยกน้ำแข็งให้ด้วยโอ้โหสวยงาม โอ้ very good โอ้โหไหนลองชิมก่อนนะอร่อยไหม
ครับ
โอ้ย ใช้ได้เลยอ่ะ โอ้ โหดีจังเลยแยกน้ำแข็งให้ด้วยโอ้โห
No, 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 no.
อร่อยมาก
เนี่ยเทใส่แก้วเนี่ยอะไรเนี่ยพ่อนี่
อ้าวเหรอ
โอ้โห
พ่อเข้าใจผิดมาตั้งนานนึกว่าเทใส่ถุง ครับได้ครับครับ อ๋อ อ๋อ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 ครับผมครับผม เฮ้ย เฮ้ย
อะไรครับ ครับ
ขนมไปไหนอะ
ไม่รู้ครับ
เฮ้ย อุ้ย เฮ้ยนี่เองอุ้ยไหม ลอง
ครับ
ดู
รถตอง ตองก็มีเหมือนกันดู เป็นไง โหพ่อลองปิดได้ด้วยเหมือนพ่อเลย
โอ้ยมอไซค์ก็มีระบบนี้ด้วยเหรอ
นี่
โอ้ย อย่างตึงเลยครับ ครับได้ครับครับ อ๋อ อ๋อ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 ครับผมครับผม เฮ้ย เฮ้ย
อะไรครับ
ขนมไปไหนอะ
ไม่รู้ครับ
เฮ้ย อุ้ย เฮ้ยนี่เองลงไปไหม ตอง ไปเอาไส้หมูให้พ่อหน่อย
ไส้หมู
อยู่ในถุงบนโต๊ะนั่นนะลูก จะมาพี่ตอง ได้ยัง
ไม่เห็นมีไส้หมูเลยหาตั้งนานเนี่ยเจอแต่กระดูกหมูเนี่ยโอ้โหยังแข็งเลยนะ กินแบบเนี้ยนะ
กระดูกหมู ไส้หมูที่อยู่ในถุงที่อยู่บนโต๊ะอ่ะ โอ้อะไรเนี้ย ไม่เข้าใจเลยมาเดี๋ยวพ่อไปหาเอง แค่นี้ก็หาไม่เจออะไรเนี่ย
เลยอะไรของพ่อเนี่ย
ก็นี่ไงไส้หมูวางอยู่กลางโต๊ะเลยเนี่ย
ไส้
ไงไส้หมูเห็นไหมเนี่ย หมูสับด้วยเห็นไหมเนี่ย โอ้
อ๋อ
แค่นี้ก็หาไม่เจออะไรเนี่ย หิวเลย
โอ้ย ไหน
โอ้ยโอ้ยมองไม่เห็นเลยครับทางไหนครับเนี่ย
เนี่ยทางนี้ครับทางนี้ครับ
ทางไหนครับโอ้ไปไม่เห็นเลยครับโอ้
ครับถึงตรงนะเอาไปครับไป
ไหนไหน ไหนไหน
ไปครับไปครับ
ไหน
ครับครับครับนี่ครับอยู่นี่นิ่งๆไว้นะครับ ตาบอดไม่ใช่เหรอ ดูหน่อยสิแก้วเป็นไรไม่รู้
อะไรอีกอะ
เนี่ยต้องเทน้ำเข้าไปใช่ป่ะเนี่ย เฮ้ยทำไมเป็นสีฟ้าเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ว่าอะไรของพ่อ ต้องเทน้ำไปทีไรน้ำมันเป็นสีฟ้าทีเลยนะ ไปแล้วนะพ่อบ๊ายบาย
อ๋อ ดีๆเดี๋ยวมันก็แตกหมดหรอก
มันมากอะ
Ain't nobody to stop it.
พูดดีๆไม่ฟังพ่อให้ใช้กำลัง